สวัสดีครับวันนี้ก็มาทำโจทย์เกี่ยวกับ ปริมาตรที่เป็นรูปตัด เดี๋ยวเรามาดูภาพกันก่อนนะครับ รูปยังไงเอ่ย โจทย์แบบนี้ละครับที่เราจะทำวันนี้ มีออกในระดับม.ต้นม.3 นะครับ กูอยากลองทำดูเอา ไปเริ่มกันเลยดีกว่า โจทย์เขาให้รัศมีมารัศมีมาให้ความสูง แล้วเราจะหาปริมาตรได้ยังไง เขาก็มีบอกกันเลยนะครับว่าสูตรลัดคือ สูตรนี้เลยนะครับ v เท่ากับ ปกติก็คือ1/3 พาย r กำลัง 2h ใช่ไหมครับ ถ้ารูปกรวยทั่วไปแต่นี้พอรูปกรวยตัดก็จะเป็น v เท่ากับ1/3 พายแล้ว r นี่อะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยแล้วก็ h พวกนี้มายังไงครับ เรามาเริ่ม พิสูจน์กันดีกว่า นะครับ สนุกสนุกไม่ต้องไปคิดอะไรนะครับ จริงๆรูปพวกนี้ มันก็เหมือนพีระมิดไม่ใช่รูปกรวยสองรูป อย่างนี้เลย รัศมี r2 รัศมี r1 ความสูง อะไรดี ความสูง h แต่จริงๆรูปนี้ก็คือ รูปกรวยรูปใหญ่หักด้วยรูปกรวยรูปเล็ก ถ้าเวลาคิดจริงๆก็คือแบบเนี้ย แต่ว่าเราไม่รู้ความสูงกรวยใหญ่เราก็ไม่รู้ความสูงกรวยเล็กแต่เรารู้ความสูง ระหว่างตรงนี้กับตรงนี้ ระหว่างรอยตัดนะครับ อันดับแรกเรา วิธีเขียนก็คงจะต้องเป็นอย่างนี้ครับ v เท่ากับ พาย1/3พายเอาเรารูปใหญ่ก่อนนะครับรูปใหญ่ลบออกด้วยรูปเล็ก พาย r กำลังสอง ความสูงนี่ขอเป็น h2 แล้วกัน เพราะว่ามันไว้ ฐาน2ก็ h2 อันเล็กก็เป็น h1 อย่างนี้กัน h2 ลบด้วย1/3 พาย r1 กำลัง2 h1 เดี๋ยวก็ไว้ดูนะครับเพื่อ ไม่ให้งงที่ครูพูดว่าครูพูดอะไร กรวยใหญ่ ลบกับ กรวยเล็ก ก็จะเหลือรูปนี้เลยที่เขาหากันเราอยากจะรู้ว่าสูตรเนี่ยมายังไงไม่ใช่ว่าตอนสอบเราไปจำสอบก็จริงๆต้องจำสอบเพราะว่าพิสูจน์ก็คงนานเหมือนกันนะ เราจะมาหา h2 ให้มีความสัมพันธ์กับ h ยังไง และ h1 ให้แปลงเป็น h ได้ยังไง นักเรียนนึกออกไหมครับว่าควรจะเริ่มทำยังไงดี เดี๋ยวกูใบ้ให้ จริงๆมันคือสามเหลี่ยมคล้าย เดี๋ยวกูวาดพีระมิดตรงกลางนี้ผ่าลงมาจากยอดลงมาตรงกลางนะครับ ตรงนี้ R1 ตรงนี้ R2 เอ๊ะมีปากกา หลายสีแล้ว ตรงนี้ H1 ตรงนี้ H2 สามเหลี่ยมคล้ายบอกว่า R1 ส่วน R2 เท่ากับ H1 ส่วน H2 เราจะทำยังไงให้มันเป็น H เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ มันยากตรงนี้แหละครับ สิ่งที่เราดูก็คือ ถ้ากู ทำให้เป็นลบทั้งสองข้างได้ไหมครับ สมการ ได้นะ แล้วกูเอา1บวกเข้าไปทั้งสองข้างได้ไหมครับ สมการก็ยังคงเดิมใช่ไหมครับ เราเห็นอะไรไหม เดี๋ยวกูทำไปก่อนนะ สองสมการสองด้านนี้เท่ากันเนี่ยครับ1ลบ r1 ส่วน r2 เท่ากับ1ลบ h1 ส่วน h2 ก็เป็นย้าย r2 ลบ r1 ส่วน r2 เท่ากับ h2 ลบ h1 ส่วน h2 นี่ไง h2 ส่วน h1 ที่เราต้องการมันก็คือ h เราหาความสัมพันธ์ h2 ไปแปลงเป็น h ได้แล้วเนี่ย h2 อยู่ในรูป h แล้วก็เขียน เดี๋ยวขอพูดซูมนิดนึง นิดนึง ชื่อ แล้วก็เขียน h2 ให้อยู่ในรูปของ h แล้วกัน h2 ก็เท่ากับ นี้ขึ้นไปข้างบน อันนี้ก็ขึ้นข้างบน h คูณ r2 ส่วน r2 ลบ r1 เราได้ h2 มาแล้ว เราอยากได้ h1 อยู่ในความสัมพันธ์ของ h บ้าง เราจะแปลง h2 ให้เป็นตัว h สูตรนี้ถึงได้ เรารู้จากนิดนึงเรารู้ว่า r1 ส่วน r2 เท่ากับ h1 ส่วน h2 ในเมื่อเรารู้ตัว h2 แล้ว คือเราจะหา h1 เห็นไหมเราเห็น h1 อยู่ตรงหน้าแล้ว h2 มันแปลงเป็น h ได้แล้ว เราก็ได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวครูทำให้ดูนะ ก็อันเดิมนี่นะครับ อันเดิมสามเหลี่ยมคล้ายเข้า h2 ไปคูณฝั่งนั้นก็ได้ h1 เท่ากับ r1 ส่วน r2 ครูย้ายข้างเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ คูณด้วย h2 แล้วครูก็ h2 ตรงนี้มาแทน ได้ r1 r2 คูณด้วย h ตรงนี้นะครับ มาแทน h2 ก็เป็น h r2 หารด้วย r2 ลบ r1 ไอ้ตรงนี้ตัดกันพอดี ก็จะได้ เหมือนกันเลยฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเหมือนกันเลยเห็นไหมก็ h1 ก็เลยเท่ากับ hr1 ส่วน r2 ลบ r1 ความหมายคือไม่ได้ว่าเหมือนกันรูปคล้ายๆกันเลย ดังนั้น นั่นคือว่า h1 เท่ากับ hr2 เอ้ย h1 เท่ากับ hr1 หารด้วย r2 ลบ r1 มันยากตรงท่อนนี้แหละครับที่ว่าทำไมครู ได้ h2 ลบ h1 ก็คือ h คือครู ทำลีลานิดนึงตรงนี้แหละครับ โอเค ได้แล้วเราก็ไปแทนใน รูปใหญ่นี่เลยนะ1ส่วน3พาย r2 กำลัง2เอา h2 นี่มาแทน ในนี้ ก็เป็น h คูณ r2 หารด้วย r2 ลบ r1 ไหมลบกับ1ส่วน3พาย r1 ยกกำลัง2คูณด้วย h1 ก็คือ hr1 หารด้วย r2 ลบ r1 ครูมีที่ไม่พอนะครับผมจะเขียนตรงนี้นะครับ ขอที่นิดนึงนะครับ ที่ขยับนิดนึง ชื้อขยับได้ครับกระดานนี้ขยับได้โอเค ไปต่อถึงไหนแล้วเนี่ยR2 คูณกัน2ทีคูณ1ก็เป็น เอาเดี๋ยวดึงตัวประกอบก่อนดึงตัวร่วมเขาเรียกดึงตัวร่วม1ส่วน3พายดึงออกมา h เหมือนกันดึงออกมา เหลือแต่ไส้ในแล้วนะ เป็น r2 ทั้งหมดกำลัง3หาร ด้วย r2 ลบ r1 ลบกับ เหลือตัวไหนบ้างเหลือ r1 กำลัง3หารด้วย r2 ลบ r1 เท่ากับ1ส่วน3พาย h อันนี้ฐานเหมือนส่วนเหมือนกันก็เป็น เอามาลบกันได้เลย ส่วนเหมือนกันก็เอามา อย่างนี้ได้เลยเห็นไหม ส่วนเหมือนกัน นักเรียนจำอะไรยกกำลัง3ลบด้วยผลต่าง กำลัง3นั่นแหละครับมันก็คือ ถ้าจำได้นะครับก็เป็น r2 ลบ r1 ลบก่อน คูณกับ r2 กำลัง2บวก r2 r1 บวก r1 กำลัง2หารด้วย r2 ลบ r1 ด้านล่างตัดกันพอดีเลยโชะโชะ ก็เลยได้สูตรนี้มาแล้วครับนี่ไง1ส่วน3พาย r1 กำลัง2บวก r2 บวก2 r1 r2 เอ้ยไม่ใช่ไม่มีตัวนี้ อันนี้สูตรอันนี้ถึงจะถูก r1 r2 2บวก r1 r2 คูณ h โอเค แล้วมันจะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งที่เขาบอกให้เด็กควรจำด้วยครับ คือ เดี๋ยวเราสูตรนี้มันชื่อว่า พายส่วน3เดี๋ยวกูเขียน h เลยนะวงเล็บ a 1บวก a 2บวก root a 1 a 2จริงๆมัน a ก็คือพื้นที่ area ตรงนี้ a อีกตัวหนึ่งก็คือพื้นที่ area ตรงนี้ อันนี้เรียกว่า a 1เรียกว่า a 2 area ตรงนี้นะครับ เราจะทำสูตรนี้ให้กลายเป็นสูตรนี้ได้ยังไง ลองดูว่าถ้าครูกระจายกลับเข้าไป กระจายกลับไปนะ เขาให้จำสูตรนี้กับสูตรนี้นะ เราไปใช้งานนะ ลองดู แต่จริงๆ อันนี้คือสูตรหลัก สูตรที่แบบว่าใช้ได้ตลอดเลย คือแบบรูปที่ตัด คือยอดตัดเรียก truncated มา เราลองใส่พายเข้าไปดู1ส่วน3 h แล้วก็พาย r 1กำลัง2คือแจกเข้าไปครับ พาย r 2กำลัง2บวกพาย r 1 r 2 a รูปนี้เหมือน a 1เลยครับ รูปนี้เหมือน a 2เลย คือพื้นที่ข้างบน พื้นที่ข้างล่าง แล้วตรงนี้ ทำยังไงให้เป็นรูท a 1 a 2ลองดูสิครับว่า ถ้าเอา a 1คูณ a 2ดู ก็คือพาย r 1กำลัง2คูณพาย r 2กำลัง2ก็มีพายกำลัง2 r 1กำลัง2 r กำลัง2ถ้าจะทำให้เป็นรูปนี้เราก็ต้องใส่รูท มันก็คือ รูท a 1 a 2นั่นเอง ชุดนี้ก็คือรูท a 1 a 2นั่นเอง ดังนั้นสูตรนี้จำไปเลยครับ จบแล้วครับ ดีไหม การพิสูจน์สูตร พอเราพิสูจน์เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องจำแล้วอีกต่อไป ขอบคุณมากนะครับนักเรียนแล้วเจอกันใหม่ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามได้นะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ